หิวอะค่ะ ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยค่ะหมดแต่วิ่งหนีพี่แจ๊ค
โอ้ มันไม่ได้กินเลย
พี่หมวยคะไม่ต้องหนีแล้วค่ะเพราะว่าพี่แจ็คเนี่ยเขาเลิกตามพี่หมวยแล้วค่ะ
น้องบัวตองครับ พี่แจ็ค เลิกสนใจน้องบัวตองนะครับ ต่อไปนี้น้องบัวตองจะมีแฟนที่ไหนก็ตามใจนะครับ พี่แจ็ค ตัดใจแล้วครับ
ไอ้แจ็คแกตัดใจจากหมวยได้แล้วเหรอ ฉันขอบใจแกมากนะเว้ยที่แกเข้าใจฉันอะ เรากลับเป็นเพื่อนกันนะ
ไม่มีทาง ฉันไม่รู้ว่าตัดใจจากน้องบัวตองเลยเฮ้ย จริงนะครับพี่แจ็คพูดจริงนะครับ พี่แจ็คจะไม่สนใจเลยว่าน้องบัวตองจะทำอะไรไม่สนใจจริงนะครับ ไม่เชื่อดูสิครับเชอะ เฮ้ยอะไรวะฉันจะบอกให้ด้วยความรักของฉันกับน้องบัวตองมันเป็นอมตะ พี่แจ็คเลิกรักน้องบัวตองนะครับ จริง
เดี๋ยว ยังไม่หายเหนื่อยอีกเหรอวะ
น้าป๋องคะเรามาวิ่งหนีพี่แจ๊คกับหมวยแม่คะ
วิ่ง
พี่ครับเส้นเล็กน้ำชามหนึ่งครับ
ได้ครับ
เอาเลยเอาเลย
พี่เชิญนั่งก่อนเลยครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับนี่นะครับ
โหตัวใหญ่จัง อามาครับ ใช่ผู้ชายคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่อะไรวะ
ประทานโทษครับพี่ เมื่อกี้เนี่ยพี่แอบมองน้องบัวตองใช่ไหมครับ
พี่แจ๊คทำอะไรอะคะ
น้องบัวตองครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวพี่แจ๊คเนี่ยปกป้องน้องบัวตองเอง
มันจะปกป้องแกทำไมวะ ในเมื่อชีวิตแกก็มีมันนี่แหละที่น่ากลัวที่สุดอะ
ยอมรับไปอย่างลูกผู้ชายดีกว่าว่าพี่เนี่ยแอบมองน้องบัวตอง
แจ็ค นี่แกทำอะไรของแกวะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรของแกวะแกอย่ามาขัดขวางฉันนะ พี่ครับยอมรับแล้วก็ขอโทษน้องบัวตองซะดีๆครับ
ผมก็ยังไม่รู้เลยครับพี่ มีอะไรเหรอครับ ยังไงผมก็ขอโทษด้วยประกันครับพี่
ขอโทษครับ กินไม่ได้ เราต้องคุยเรื่องน้องบัวตองให้จบก่อน
แจ็ค พี่ครับผมขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะครับเดี๋ยวพี่นั่งก่อนนะครับสบายๆครับโทษครับนั่งก่อนครับ ทำอะไรของแกวะเดี๋ยวเขามีเรื่องกันหรอก
เฮ้ยเกี่ยวอะไรแกวะนี่
ไอ้แจ็คไอ้
ก็ฉันอยากมีเรื่องยังไงเล่า
แจ็ค ไร ครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับพี่นั่งก่อนนะครับใจเย็นๆก่อนนะครับ แจ็คแกทำอย่างนี้เดี๋ยวพี่เขาโกรธแกหรอก
โกรธไม่เท่าที่ฉันโกรธแกหรอกบอยไป ยังกินไม่ได้ มันต้องมีเรื่องกันก่อน
แจ็ค พี่ครับผมต้องกราบขอโทษพี่จริงๆครับ พี่นั่งก่อนนะครับพี่ผมขอโทษจริงครับ ไอ้แจ็ค
อะไร
พี่แจ๊คคะพี่แจ๊คทำอะไรอะคะคือหมวยขอนะคะอย่าทำอย่างนี้เลยนะคะ อย่ามีเรื่องกันเลยนะคะ กังเปล่าเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็อาแจ๊คอีจะคุยกับเพื่อนเองมาขวางทำไม
คุยที่ไหนแล้วแม่กำลังจะมีเรื่องอันนี้
จะมีเรื่องกันแล้ว พี่ใจเย็นก่อนนะครับคือเพื่อนผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เฮ้ยอะไรแกไว้ตรงแกรู้ได้ไงว่าฉันไม่ตั้งใจฉันตั้งใจเว้ย และแกไม่รู้จักฉันเลย
อ้าว แล้วแกก็ตั้งใจนี่หว่า
พี่ผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยพี่
เฮ้ยแกไม่ต้องมาขอโทษแทนฉันเลยฉันไม่อยากขอโทษเว้ย
อย่าไปทำเรื่องเอง
พี่
ทำไมลือไปพูดอย่างนั้นไปขัดอาตงทำไมฮะอาตงพยายามจะช่วยลือนะ
ฉันอุตส่าห์อดทนกลับตัวกลับใจไม่อยากผิดศีล
สิกาเมเหรอครับ
ฆ่าคนนี้แหละ
ใจเย็นๆนะถ้าไม่อยากผิดศีลอ่ะไม่งั้นแต่ศีลขาดอ่ะอาเฮียต้องกลับไปต่อศีลที่วัดอ่ะเปลืองค่ารถแย่เลยนะใจเย็นๆนะ อาแจ็คครับรีบมาขอโทษอีซี่
ถ้าลุงว่าพูดแต่แรกแจ็คขอโทษตั้งนานแล้วครับขอโทษครับพี่ครับขอโทษจริงอย่ากดแจ็คแล้วนะ พี่ตีหัวแจ็คทำไมแจ็คเจ็บนะครับเนี่ย
แกอยากมีเรื่องใช่ไหม ขอเหรอ
อยู่ดีไม่ว่าดี ไปขวางทางเขาทำไม แล้วไปขอเลยพี่ผมขอทีเถอะเป้งไปไง โดนไปทีเป็นไง
เจ็บปะเนี่ย
เจ็บครับ
สองคนเนี่ยอาตงเดี๋ยวมาจะไปหายาให้นะเดี๋ยวจะได้ทานะเดี๋ยวจะอักเสบมากนะเข้า
เอาไว้ดูแลตรงให้ดีนะ
อาม่ากับน้องเนยครับ คืออัวรู้นะครับว่าอาม่ากับน้องเนยเนี่ยพยายามจะช่วยแจ็คอะครับ แต่ว่าเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับ ที่จะต้องรักกันนะครับ คือหมวยอะเขาไม่ได้รักไอ้แจ็คครับ
ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ แต่หนูก็จะต้องช่วยพี่แจ็คต่อไป หนูสงสารพี่แจ็คนี่คะ ถ้าคุณสามีเลิกรักหนูเนี่ยนะ หนูก็ต้องทำทุกวิถีทางให้คุณสามีกลับมารักหนูเหมือนเดิม
หมวย หมวยไม่ต้องกุ้มเรื่องไอ้แจ็คนะ ไอ้แจ็คอะมันอาจใช้เวลาซะหน่อย แต่สักวันมันจะเข้าใจ
หมวยไม่ได้กุ้มเรื่องพี่แจ็คหรอก ตรงไม่ได้ยินที่น้องเนยพูดหรอ เขาบอกว่า เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตรงกลับไปรักเขาอีก หมวยว่าที่เราเคยคิดกันว่า ถ้าน้องเนยเขาหาย แล้วทุกอย่างมันจะโอเค มันอาจจะไม่ได้โอเคก็ได้นะตรง
หมวย แต่เราสองคนเนี่ยก็พยายามอะไรกันมาตั้งนานแล้วก็เยอะแล้วด้วยนะ หมวยอย่าเพิ่งท้อสิ สู้ๆแต่ว่าตอนนี้ตรงสู้ไม่ไหวแล้ว